เขายังไง
บินอีกแล้ว
ทางเฟซบุ๊ก
ทางเฟซบุ๊กแล้วเฟซบุ๊กไปไปไปเจอยังไง
อีกแล้ว
คือยังไงดีก็รู้จักผ่านเพื่อนเนาะก็เพื่อนเพื่อนน้องๆก็แนะนำกันมาก็คุยกันนะครับ
ตอนแรกหนูคุยกับเพื่อนรุ่นน้องเขาก่อน แต่ทีนี้เพื่อนผู้ชายคนนั้นเอาตรงๆเลยก็มันไม่เอาหนูก็เลยโบยให้คนอื่นมั้งคะ
ฮะ
หมายถึงแฟนเก่าหนูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขอแฟนเก่าหนู
คุยแล้ว
เอาเซ็ตจะจะไปกินก็ไปกินนะกี่โมงกี่ยาม
ก็เลยโบ้ให้ทางนี้เหมือนกับให้เหมือนกับจับคู่ให้เรามาคบกับทางนี้แล้วเราชอบเขาไหมตอนแรกอะ
นี่เขายังหาคู่กันเลยเนี่ยเนี่ยตาบอดก็ตาบอดเอากันเนี่ยมึงทำไมไม่หาอะไรอามบ้าก็บ้าเอากันอะแบบมึงอะเป็นโรคเดียวกันอะคุยสิ มันมีกลุ่ม
เราไม่รู้อะไรเราก็ชอบ
คุย
อ่าอ่า
อยากมีเมียก็ไปหาแบบที่เหมือนกันอะมันจะเอากันได้
เจอกันยังไงครั้งแรกไปเจอกันยังไง
ไม่ไปเจอผมไปหา
นาดีใบมันยังใบก็ใบมันเอากันนี่เลยในซอยอะ
เออผม
ยังมีปัญญาหามาสองรอบสามสามคนแล้วมันอะ
มีทีมชาติผมก็มีรถตัวเองมีรถแล้วก็ให้เขาขับไปที่ไปหาครับไปไปเจอแม่เขา
อ่า
ครับไปคุยกับผู้ใหญ่
แล้วยังไงอีก
แล้วก็ไปหาน้อง
ลุงพิการทางสายตาสุดช้ำเมียพิการทางสายตาขอหย่าฝ่ายหญิงสวนก็เธอมาหลายใจว่ะเอาหญิงอื่นมาเป็นเนี่ยเห็นไหมว่ามันเก่งขนาดไหนอ่ะกินตักถึงในบ้านนู่น
อ๋อ
ดูหัวข้อสิ
เหมือนกันไหมลูก เหมือนกันไหมหนู
An ally has been defeated.
หนูพูดเสียงดังๆนะฟ้าใสนะฟ้าใสพูดเสียงดังไหม
อ้าวหมูนี่หว่า
นะแล้วฟ้าใสทำอะไรอยู่ตอนนี้ ทำงานอะไร
ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะตอนนี้ก็ยังก็พักอยู่บ้านก่อน
Behind every big change, the shadow hand is usually there.
เปิดหมวกร้องเพลงเสียงหนูก็ต้องเซาะสิ
ตอนนี้
ฮะเสียงเพราะไหม
Our Slayer Lane Tower is under attack.
ไม่ใช่เพราะไหมเสียงเพราะไหม
เพราะจริงๆ
เพราะจริงไหมตอนที่ร้องร้องให้ฟังสักเพลงได้ไหม
ไม่ได้ค่ะไม่ไม่ไม่อยากตอนนี้ยังยังไม่อยากร้อง
วันพระผมเป็นนักร้องนำเลย
เป็นนักร้องนำเลยเหรอ
ครับผม
ยังไม่อยากร้องค่ะ
ยังไม่อยากร้องตอนนี้ feel มันไม่ได้ถูกไหม feel ไม่ได้เพราะ feel ว่าตอนนี้มันมีผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างเราเราไม่โอเคเขาใช่ไหมเราไม่อยากจะร้องให้เขาได้ยินเขาใช่ไหม
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ประมาณนั้นนะ อ่าโอเคเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นไหนลองเล่าให้พี่ฟังวันพระเอาที่เราเล่ามา
อ่าเรื่องเอาเรื่องเรื่องเรื่องที่จะหย่าหรือว่าตั้งแต่แรก
เอาเรื่องแต่แรกที่มีปัญหากันเนี่ยเรื่องอะไร
อ๋อตั้งแต่แรกก็คือ ปัญหาถ้าเกิดเอาเอาจริงๆเท้าความจริงนะครับแล้วก็ว่าก่อนที่ว่าจะหย่ากันเลยก่อนที่จดทะเบียนกันเนี่ยครับเอาเอาเรียกว่าก่อนที่ จดทะเบียนกันดีกว่า ก่อนหน้านี้
Shadow hand is
เขาว่าใส่เขาก็ไปคุยกับผู้ชายใช่ไหม
เอาอีกแล้วเอาอีนี่ก็คุยผู้ชายผู้ชายก็หาว่า
นะครับก่อนที่จะมีลูกด้วย
ก่อนจะมีลูก
ใช่
ก่อนจะจดทะเบียนกัน
ก็อยู่อยู่คบกันมาประมาณปีหนึ่งส่วน
คบกันอยู่กินกันฉันสามีภรรยา
ครับ
ถูกไหมอยู่บ้านเดียวกัน
ใช่ครับมาอยู่กับผมที่อุดร
อ่าเขาอยู่ที่อุดร
อะไรวะ
จากนั้นยังไงเขาไปแอบคุยกับผู้ชาย
ใช่ครับแอบคุยกับผู้ชาย
เราไปรู้ได้ยังไง
ผมจำได้ผมได้ยินไงครับแล้วก็ดูแชทเขาไงครับ
คุณดูยังไงแชทคุณดูยังไง
ก็
คุณคุณเห็น
มันมีข้อความเสียงไงครับมันอ่านให้ผมฟังได้
เฮ้ย
อ๋อเขามีระบบหรือเปล่า
เป็นระบบ
Behind every big change,
ทุก
the shadow
Our middle lane tower is under attack.
แล้วเขาคุยยังไงเขาพิมพ์คุยหรือว่าเขาคุย
คุยกันแล้วก็โทรคุยกันเนี่ยครับแล้วไปเล่นแล้วจะพูดเรื่องเซ็กโอนใส่กันผมก็
อุ้ยตายแล้ว เดี๋ยวนะใจเย็นนะ น้องใจเย็นก่อนนะน้องอย่าทำปากเลยน้องลงทำปากถึงแบบเบะใส่แล้วนะนี่เบะใส่แล้วนะเอาเบะใส่แล้วคุณไปคุณไปกล่าวหาเขาหรือเปล่า
ผมก็ไม่ได้กล่าวหาแล้วครับผมน้องเขาไม่ยอมรับกับผมนี่แหละเพราะผมคือผมซ้อมบอลกับเพื่อนอยู่หน้าบ้านเนาะมันเป็นบ้านผมมันสามารถเล่นเล่นบอลซ้อมบอลได้ จังหวะนี้พอดีผมไปยืนอยู่ข้างหน้าต่างเลยได้ยิน มันเอ้ยมันคุยกับใครวะอะไรมันผมก็เลยเปิด
The iron defense line has disappeared.
ประตู
เขาเปิดประตูเข้าไปเลย
Send in the ballista.
แล้วเขาเขาไปคุยกับขอโทษขอโทษที่คุยนี่คือเราเรารู้จักผู้ชายอีกฝั่งหนึ่งไหม
เออซึ่งผู้ชายคนนั้นเขามีลูกมีเมียแล้วเหมือนกัน
แล้วเขามองเห็นไหม
Our Slayer Lane tower is under attack.
ผมจะเอ่ยชื่อเขาก็ไม่ได้อยู่เพราะว่า
เราจะไปเอ่ยชื่อเขาเลย
ไม่ต้องเอ่ย
เออเออ
ป้อมป้อมป้อม
ไม่กินกูกิน
ไพศาล
ครับ
Keep it clean or it's time to take out the trash.
ใช่ผมว่าตั้งใจฟัง
ตั้งใจฟังนะโอเคอ่ะแล้วยังไงต่ออ่ะตอนนั้นหนูหนูเขาตอนนี้เขากำลังกล่าวหาหนูนะลูกเดี๋ยวหนูหนูหนูต้องหนูต้องแก้นะ
หลังจากนั้นน่ะ
ให้เขาพูดก่อนนะให้เขาพูดก่อนมันอยากพูดอะไรพูดไปถูกไหมอ่าโอเค
หลังจากนั้นผมก็อยู่กันมาก็ก็เคลียร์กันไปเนาะที่แรกก่อนเกิดประเด็นเนี้ยน้องเขาอยากกลับบ้านใช่ไหมเขาก็จะเลิกกับผมแหละกลับไปอยู่ที่บ้านแต่ผมก็กลับมาตอนนี้ผมขอแม่กลับไปด้วยกลับไปเคลียร์ใจกันอยู่บ้านที่บ้านเขาก็เลยเออพ่อกับแม่ก็เลยให้กลับมาบ้านกลับมาที่อุดรใหม่กลับมาใหม่แล้วคราวนี้ผ่านไปอีกไม่นานอ่ะช่วงแบบว่าก่อนจะคลอดลูกแล้วมั้งครับ
ไม่เดี๋ยวก่อนนะตอนนั้นคุณให้อภัยเขาไหม
ผมให้ครับผมก็ให้อยู่แล้วครับ
Our middle lane tower is under attack.
คุณให้อภัยเขา
Ally has been defeated.
ต่อให้คุณจับได้ว่าเขาไปคุยกับคนอื่น คุณก็ให้อภัยเขา
เรียบร้อย
ใช่ครับก็มารักกันเนี่ยมันก็ให้อภัยกันนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นมีครั้งที่สองครั้งนี้
ก็อย่างนี้ตลอดนะพวกมึงอะ
Destroyed a tower.
แบบว่ามีคน หลายๆคน
Our Dragon Lane tower is under attack.
ใช่ครับวงการตาบอดหลาย ๆ คนเลย
อืม
น้องเขาปลื้มผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็ไปบอกรักผู้ชายคนนั้นบนกับเขานั่นแหละ
คุณรู้ได้ยังไง
ผมอยู่ด้วยไงครับ ผมถามเขาเลยถ้าเกิด ผมบอกเขาเลย ถ้าเกิดรักพี่เขาอะให้สารภาพเขากับพี่เขาตรงๆเลย พี่เจ็บไม่เป็นไรอยากรู้มันจริงไหมมันจะไม่จะค้างคาใจ
Adapt
ประมาณนี้เลย
and overcome.
อะไรวะเนี่ย
An enemy has been defeated.
แล้วยังไง
แล้วหลังจากนั้น
คุณคุณอยู่ในห้องคลับเฮาส์ ด้วยเหรอ
Our Dragon Lane tower is under attack.
อยู่ในห้องเดียวกันนี่แหละ
คุณนั่งอยู่กับเขา
ใช่
หรืออยู่ในคลับเฮาส์
อยู่ในทั้งทั้งอยู่ในกับเขาทั้งอยู่เตียงเดียวกันเนี่ยแหละครับ
อืม
อ๋อเล่นขับเขาพร้อมกันเลยแล้วก็อยู่ใน
Behind every big change,
จับได้ไงว่า
the shadow hand is usually there.
แต่พี่เขานั่งเขาปฏิเสธเพราะเขาคิดแค่พี่น้อง
อ่า
อันนี้ก็จบไปประเด็นนี้ แล้วคราวนี้น้องก็เลยมีลูกครับผม ซึ่งซึ่งตอนมีลูกอ่ะไอ้ผมก็เปรียวมาจากเรื่องนี้แหละเรื่องว่าแฟนผมเป็นเนี้ยและมีผู้หญิงคนหนึ่งน้องผู้หญิง นี่แหละเขา
เลยนะตักแบ่งให้อาจารย์ฉี่ละ
งานเล่นดนตรี
ลืมไหม
ครับผม
ตักแบ่งให้อาจารย์เชียงมึงตักเต็มลูกเลย
ซึ่งมันมีคนอื่นไปแล้วมันไอ้สิ่งที่มันเคยดี
รอบนี้เนื้อไม่มีมีแต่กระดูก
ไม่ดีไปแล้ว
อืม
ก็มาเตือนติด
เนื้อผัดตั้งแต่รอบที่แล้ว
เผลอใจชอบน้องเขาไม่เผลอละก็คือไปชอบเขานั่นแหละ
อืม
เออแล้วคราวนี้จังหวะนั้นน้องฟ้าใสมีลูก น้องฟ้าใสอยู่กับผมมาก่อนแล้วก็ไปตอนตอนที่เขาจะไปคลอดลูกอยู่บ้านนะครับ ผมก็คุยกับผู้หญิงคนนี้แหละ แล้วคราวนี้
Our Slayer Lane Tower is under attack.
น้องน้องผู้หญิงครับ
อีกคนนึง
ใช่ใช่คนที่ว่าน้อง
คนที่เคย featuring ด้วยนะ
นั่นใช่ครับใช่คนที่ว่าน้องแบบน้องใส่บอกว่า
อย่าไปพูดอย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมันมันไม่เหมาะเอาออกคืออ่ะยังไงนะอ่า
คนที่ว่าน้องเขาใส่บอกว่า ผมมีอะไรด้วยแหละที่ถ่ายคลิปไว้นี่แหละเออ
Aim high.
คุณไปคบหากับน้องผู้หญิงคนหนึ่ง
น้องในวงดนตรีนี่แหละครับ
คุณไปร้องเพลงอยู่ในวงดนตรีด้วยเหรอ
Your tower has been destroyed.
ผมเป็นหัวหน้าวงครับ
หัวหน้าวงอะไร
หัวหน้าวงดนตรีครับ
แล้วแล้วน้องก็ไปร้องเพลงที่
ที่อุดรคือเขามาทำงานหาเงินกันครับ วงนี้จะวงวิการตาทั้งหมดเลยเป็นวงประจำจังหวัดอุดรเลยใครใครใครก็รู้
ก็คือฟ้าใสก็ร้องเพลงอยู่กับคุณที่วงนี้
ใช่ครับ
อ๋ออ้าวโอเค เดี๋ยวพักสักครู่หนึงก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาฟังต่อเพราะเรื่องมันไม่จบแค่นี้เขากล่าวหากันไปกล่าวหากันมา
Tower.
ทางฝั่งนี้เขายืนยันว่าเขาจับได้ว่าทางนี้เป็นผู้หญิงคนอื่นเขาเลยขอหย่านะฮะแล้วก็ให้คุณออกจากบ้าน
Enemy.
แต่ทางฝั่งเนี้ยกลับไปพูดกับไปบอกคนนู้นคนนี้ว่า ตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้มีอะไรเลย แต่ในขณะเดียวกันน่ะตัวฟ้าใสต่างหากที่มีคนอื่นถูกไหม
Dragon and Slayer.
เนี่ยเรื่องมันก็เลยกลายเป็นแบบนี้อ่ะเดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
Spawned.
An ally has been defeated. Enemy double kill. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
กลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับ ก็ต้องบอกว่าเราทำเรื่องพระมาเนี่ยสองสามอาทิตย์แล้วนะครับ วันนี้ก็ขอเป็นเรื่องอื่นบ้างแล้วกันสักหนึ่งวันนะฮะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ลองดูทีว่าจะกลับไปที่ไหนนะแต่วันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของผู้พิการทางสายตาสองคนนะครับคือเขาก็บอกว่าเขามีปัญหากันเพราะเขาเป็นผัวเมียกันนะทางฝ่ายหญิงก็บอกฝ่ายชายมีคนอื่นนะฝ่ายชายก็บอกฝ่ายหญิงต่างหากที่มีคนอื่น และมีการไล่กันออกจากบ้านนะทีนี้ประเด็นก็เลยเกิดขึ้นนะครับ แล้วเรื่องนี้มันก็เป็นที่พูดกันในที่เอ่ออุดรครับนะเพราะว่า วงดนตรีเนี่ยเขารู้จักกันทั้งอุดรแล้วคนที่มานั่งอยู่เนี่ยก็คือเป็น
หัวหน้าวง
หัวหน้าวงดนตรี แล้วทางฝั่งผู้หญิงนี่ก็คือนักร้องนำในวงดนตรีนั้น ซึ่งก็ดังอยู่ที่อุดรด้วยเหมือนกันนะแต่ประเด็นเนี่ยตอนเนี้ยโอเค
Been defeated.
เรื่องราวทั้งหมดเนี่ย คุณกำลังจะบอกว่า ตัวเขาเองเนี่ย ขอเลิกกับคุณใช่ไหม
ใช่
ยังไงอ่ะคุณลองเล่าสิ
ก็คืออันอันนี้ล่าสุดเลยนี่ใช่ไหมครับ
เออ
ก็คือน้องน้องเขาอยากอิสระตัวเองก็คือขอขอหย่า
I'm not going down the same way twice.
เอ่อก่อนหน้านี้ครับก็คือมันมีเรื่องผู้หญิงก็คือไอ้ที่ผมบอกไปว่ามีน้องว่าผมไป
คุณไปคบหากับผู้หญิงคนหนึ่ง
ใช่ใช่
อ่า แล้วเขาจับได้
ก็จับได้
ได้ยินไหมเนี่ยบอกว่ากินไปเลยนะแม่แบ่งให้เจ้าที่แล้ว
น้องเขาน่าจะแบบเอาหมดรัก ผมตั้งแต่ตอนนั้นแหละ
And plan for the worst.
ก็เติมมานะขาดกินอยู่แล้ว
เขาก็ทนอยู่กับผมมาปีทนผมทนอยู่กับผมมาปีนึงครับ
อ่าแล้วไง
แล้วเนี่ยพอมันมาถึงช่วงเนี้ยผมผมไม่รู้หรอกครับว่าว่าว่าน้องจะมีใครใหม่ไหมหรือยังไง แต่ว่าเขาอยากคืออยากอยากไปจากผมแต่ผมมารู้ที่หลังว่าเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาน้องไปคุยกับผู้ชายคนนึงแต่ไม่รู้ว่าผู้ชายคนนั้นแนะนำให้เขาแต่ว่าเรื่องการหย่าเนี่ยมันมีมาก่อนหน้านี้ครับ
อยากเล่นอย่างนี้ไม่
ขอหย่าครั้งแรกเมื่อไหร่
ได้ ระบบไปไหน
พูดเรื่องหย่า
แชมป์ระบบแชมป์
พฤศจิกาก็คือหลังจากที่จับได้เรื่องเนี้ย
โอ้นานครับ
ต้องเล่นกับระบบอย่างเดียว
ตอนตอนจับได้เรื่องเนี้ยมันยังไม่ไม่ไม่อยากก็คือผมมีมีผู้หญิงคนเข้ามาเนาะตอนนั้นผมผมก็สองจิตสองใจแล้วว่าผมจะเลือกใครดีอะไรประมาณนี้
อ่าฮะโอ้คุณจะเลือกใครดีอ่ะแต่คุณก็คบกับเขาแล้วไม่ใช่เหรอ
คบกับน้องอีกคนหนึ่งใช่ไหม
ไม่คุณคบกับเมียคุณแล้วอ่ะฟ้าใสอ่ะ
ก็ใช่ไงครับแต่ว่าฟ้าใสเขาไปคุยกับผู้ชายอื่น
อ้าวก็ทำไมคุณไปเลิกกับเขาไปก่อนอ่ะ แล้วคุณถึงไปไปก็คุณก็เขามีคนอื่นคุณก็เลิกเขาไปสิแล้วคุณจะไปคบคนอื่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
มันเหมือนการเอาคืนกันมากกว่าผมว่าในในใจผมนะครับ
เอาคืนยังไง
มันยังเอาชนะกัน ก็คือ
Behind every big change, the shadow hand is usually there.
เพื่ออะไรกันน้องก็ถามเพื่ออะไร
One bullet,
ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันก็น้องเขา
เดี๋ยวนะ ผมยังจับต้นชนปลายกับคุณไม่ถูก
You listen
คือสรุปว่าวันพระคุณกำลังจะบอกว่าตัวคุณเองเนี่ยคบหากับฟ้าใส ซึ่งเป็นผู้พิการทางสายตาด้วยเหมือนกัน ถูกไหมคบกันมานานเสร็จปุ๊บเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยตัวฟ้าใสเนี่ยเขาไปคุยกับผู้ชายคนอื่น แล้วคุณไปแอบได้ยินแต่คุณให้โอกาสเขาที่คบหากัน หลังจากนั้นคุณก็เลยมีผู้หญิงคนอื่นบ้าง ฟ้าใสเลยมาจับคุณได้บ้าง แต่ฟ้าใสกลับมาขอเลิก ถูกไหม
ใช่ครับมาขอเลิกนี่ก็คือหลังจากที่จดทะเบียนแล้วนะ
เออเพราะผมถามกันไปว่าอ้าวแล้วทำไมคุณถึงไม่ปล่อยฟ้าใสเข้าไปเลยตั้งแต่ที่คุณจับได้ตอนแรกว่าเขามีผู้ชายคนอื่น คุณบอกว่าอ๋อมันเป็นการเอาคืนกัน
ผมก็อาจจะสื่อสารไม่ถูกก็คือตอนนั้นน้องเขาอยากอยู่กับผมด้วยแหละครับ ตอนที่ว่าที่ว่าน้องเขาจับได้อะน้องเขาน่าจะอยากอยู่กับเหมือนว่าน้องเขาก็แบบว่ากลับมารักผมแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะเพราะว่ามีลูกด้วยกันแล้วไงครับ
อ๋อ
ใช่ครับก็อยากอยู่แต่ว่าตอนนั้นอ่ะในเนื่องเนื่องจากช่วงนั้นผม ห่างจากน้องเขาตอนที่น้องเขาไปคลอดลูกอยู่บ้าน
อืม
แล้วมันเป็นอาจจะเป็นตัวผมเองคือผมไปมีอะไรกับคนอื่นไงผมก็ทั้ง
Defeated.
ปกป้องผู้หญิง
อย่างนี้พี่บอกอย่างนี้ก่อน คือตอนเนี้ย
Double
ที่บอกว่าวันพระเองเนี่ย พูดเนี่ยมันไม่ได้เป็นเหมือนข่าวตอนแรก
Your team has destroyed
ตอนแรกที่วันพระให้ข่าวกับผู้สื่อข่าวกับเฮียเปียกเนี่ย
นั่งงงนะ
มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย
ไม่ไม่ครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคือตอนแรกเลยเนี่ยวันพระเนี่ยนะฮะจากข่าวเนี่ยที่ที่ให้อยู่ในมือผมเนี่ย วันพระบอกว่าวันพระเนี่ยนะครับไปรู้จักทางฝั่งของตัวน้องฟ้าใสเนี่ยนะครับผ่านทางโซเชียลมีเดีย
มาสักทีเล่น
แล้วนั้นก็คือแต่งงานมีลูกมีลูกด้วยกันนะครับ
ดีๆ กินข้าวก่อนแม่ครับ
ดีต่อมาเนี่ยทางคุณเองเนี่ยไปจับได้ว่าเมียเนี่ยไปคุยกับผู้ชายคนอื่น มีการทะเลาะกันจนกระทั่งเมียเนี่ยขอเลิก ตอนนั้นคุณเองเนี่ยคิดสั้น จะไปฆ่าตัวตายด้วยซ้ำไป
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะอ่าแล้วคุณก็ยังบอกด้วยว่าคุณน่ะทะเลาะกับเมียหนักมากจนเมียเนี่ยขอหย่าที่อุดร
เจ็บที่บุหรี่
ถูกไหม
ถูกครับ
อ่าแต่มันติดตรงที่ว่าไม่มีญาติเป็นพยาน
ใช่ครับ
ก็เลยต้องกลับบ้าน ไม่สามารถที่จะไปหย่ากันได้ในตอนนั้น แต่ตอนนั้นเนี่ยก็เลยพากลับกลับอยู่ที่ชัยภูมิบ้านของเขา ถูกไหม
ใช่ครับ
อ่าคุณอยู่บ้านเขาที่ชัยภูมิ หลังจากนั้นก็ตกลงกันว่าจะหย่ากัน แต่ขอดูแลลูกร่วมกัน
อย่างนี้อยู่ด้วยกันคือตกลงพ่อแม่เอ่อย่าเขาก็คุยกันคุยกันตามภาษาบ้านๆนะครับคือว่าหย่ากันแล้วก็ให้อยู่กันเหมือนเดิมแหละเพราะว่าเคยอยู่กันมาแบบไหนก็อยู่ช่วยเหลือกันไปเหมือนเดิมให้ที่อยู่อาศัยเหมือนเดิม ประมาณนี้ก็ผมก็ผมก็เลยเซ็นยินยอมที่จะทำให้
อืม
แต่พอพอเซ็นให้แล้วเขาก็เลยให้ผมในวันนั้นเลยครับ
อืม
มันไม่อย่างที่ตกลงกันไว้ ไงครับ
คือเรากำลังจะบอกว่าเขาผิดคำพูดก่อนที่จะเราจะเซ็นหย่าใช่ไหม
ใช่ครับ
เท่านั้น
ใช่
คือคุณกำลังบอกว่าหย่าให้แต่คุณต้องมีโอกาสอยู่ที่บ้านของเขา
มีแต่กระดูกเนื้อไม่มีอะวันเนี้ย
ครับก็ก็ก็คือผมไม่รู้หรอกครับว่าน้องเขา จะไม่รักหรืออะไรก็คือตกลงกันว่าเอออยู่ด้วยกันแต่แต่แต่มันไม่อย่างที่ที่ตกลงไว้ครับหลังจากหย่าแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะคือก่อนจะหย่าเนี่ยก่อนที่จะหย่านะมันมีการตกลงว่าไปหย่ากันเพราะฝ่ายหญิงเขาบอกเขาต้องการจะหย่าแล้ว
ครับใช่
เขาไม่เอาแล้วเขาขอหย่ากับคุณ แต่เขามีข้อแม้คุณมีข้อแม้เขาบอกว่าถ้าหย่าคุณต้องได้อยู่บ้านเขา
อยู่เลี้ยงลูกด้วยกัน
อยู่เลี้ยงลูกด้วยกันถูกไหม
อย่างนี้นะคะ
คือมัน
เดี๋ยวก่อนนะลูก
มันไม่ใช่เป็นข้อแม้ครับคือผู้ใหญ่เขาเขาไม่อยากให้ผมเนี่ยสองคนอะอยากเลิกออกจากกันหรอกครับเพราะมีลูกด้วยกัน
อืม
ตัวเองกับตัวผมเองผมก็ก็ไม่อยากเลิกกับน้องเขาผมก็เลยบอกว่าถ้าเกิดจะหย่าเนี่ยพี่ขอได้ไหมว่าพี่อะ อยู่ที่นี่แหละอยู่กับอยู่กับหนูนี่แหละหนูไม่รักพี่ก็ไม่เป็นไรแต่อยู่กับหนูนี่แหละแค่ว่าอยากอยู่กับลูกอยู่กับหนูให้ให้ลูกอะโตมาก่อนให้รับรู้ว่าพ่อแม่น่ะคือใคร
อืม
เพราะว่าผมก็เป็นลูกกำพร้าพ่อกำพร้าแม่ไง
เพราะฉะนั้นก็คือขออยู่ที่บ้านเขาไปก่อนเพื่อที่จะดูแลลูก
ใช่
อะไร
แต่พอหย่าเสร็จปุ๊บ
ฮะ
เขาให้คุณออกเลย
อะไร
ออกจากบ้านเลย
ใช่ครับ
คุณไม่โอเคตรงนี้คุณก็เลยไปร้องเฮียเปียก
ใช่ครับ
ถูกไหม
ใช่ครับ
อ่าคุณผู้ชมเข้าใจใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็เอกสารหลังใบหย่าตอนหย่านะครับไม่มีใครอ่านให้ผมผมฟังเลยถามน้องเขาก็ได้ ผมไม่รู้ว่ามีข้อมูลอะไรบ้าง ผมเพิ่งมารู้เมื่อวานนี้ ตรงที่พี่เอ่อสจแม็กอยู่เมืองอุดรอ่านให้ผมฟัง
ว่า
สลักหลังว่า
ว่าสลักหลังว่าเออลูกอะให้น้องดูแลทุกอย่างให้น้องดูแลหมดเลย อันนี้คือการตกลงว่าเออผมให้น้องดูแลลูกนะแต่อย่างอื่นมันก็ไม่มีอะว่าผมต้องส่งเสียลูกยังไงผมอะไรยังไง แล้วผมมีสิทธิ์กับลูกแบบไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย